อันนี้คือผักอะไร
ไม่ใช่ผักลูกปังอะผักเคล
ไหนนะไหนไหนดูปาก
ผักเคล
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่นี่ เส้นทางไป ไปไปโคราช ก็แวะ มาถ่ายรูปสวยๆกัน วันนี้เราจะไปไหน เราจะไปวังน้ำเขียว จะอื่นๆหน่อยของขวัญนอนตลอดทาง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปกันว่าเราจะไปไหนกันบ้าง เอาภาพสวยๆ บรรยากาศดีๆ มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ไป อืม โอเค นี้จากตรงนี้เรามาถ่ายรูปวิวสวยๆกันแล้ว เดี๋ยวเราจะไป ไร่โกโก้ที่วังน้ำเขียวกัน ว่าเขาทำไร่โกโก้กันยังไง ไป
เคยเห็นในยูทูบ
นี้เราก็มาถึงแล้วไร่โกโก้แห่งบ้านคลองทุเรียนก็เป็นของเพื่อนเอง แต่ว่ายังไปไม่ถึงบ้านเขาบ้านเขาอยู่ข้างใน ตรงนี้เราก็มาให้ดูก่อนว่าไร่โกโก้ตอนนี้กำลังเริ่มทำ ก็เดี๋ยวเราก็อาจจะมาเรื่อยๆมาดู ว่ามันเป็นยังไง การปลูกการเก็บเมล็ดพันธุ์เป็นยังไงนะคะก็โอเคอันนี้ก็ อยู่แถบนี้เลยไร่โกโก้ทั้งแถบ ไปเดี๋ยวเราก็จะไปต่อไปว่า ดูอะไรต่อทำอะไรต่อไป อันนี้ดูคนอ้วนไม่คนอ้วนไม่ยอมลงจากรถ ไม่ยอมลงมาทำหน้าที่อยู่แต่บนรถ
ใช่ เดี๋ยวถึงเวลาคือเวลากิน
ไป
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตัวใหญ่กว่าแม่แล้วเนี่ย ยินดีด้วย แม่หญิงไม่เคยลืม
ไม่เคย
อ้าวดูเซทำเหมือนจะไม่มา
ไอแพดอ่ะ
แบกไว้ก่อน แบกไว้ก่อน แบกไว้อย่างนั้นก่อน
ไว้ก่อน
ใช่
แบกไว้เลยแบกไว้เลย
แบก แบกไว้ก่อน แบกไว้ก่อน
ไปดูโปรโมท ในบ้านไงเข้าไปก่อนเลย
ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นไร่โกโก้นะครับ นี่เดี๋ยวเราพามาดูผลโกโก้ นี่ จากต้นเลยนะครับ ผลโกโก้ นี่เป็นไร่โกโก้จากวังน้ำเขียวนะครับ ส่วนอย่างการรดน้ำดูแลรักษาก็จะเป็นเดินสปริงเกอร์นะครับ ให้น้ำเป็นเวลา นี่ครับ เป็นสปริงเกอร์ ต้นนี้ก็มีโกโก้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ต้นโกโก้ นี่ลูกเบ้อเร่อเลยครับ ผลโกโก้ก่อนที่จะไปทำผลผลิตต่างๆ โอ้ย
เละ เรื่องดินนี่แหละ
โอ้โห ซิ่งน่าดูเลย
ลื่นเลย
โอ้โห
มีเบรกด้วย
มีเบรกด้วยใช่ไหม เดี๋ยวคืนนี้เราจะพักกันที่นี่นะครับ บ้านรักต้นไม้ และที่บ้านรักต้นไม้ก็ถือว่าบรรยากาศดีนะครับ ต้นไม้เยอะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำ อากาศก็ดีครับ เดี๋ยวคืนนี้พักกัน โอเคครับ บ้านต้นไม้นะครับ เป็น รีสอร์ทวังน้ำเขียวที่เรามาพักเมื่อคืน ก็จะมีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ สระว่ายน้ำ มีเครื่องเล่น น่าพักครับที่นี่ มาทีไรก็ได้มาพักที่นี่เกือบตลอดนะครับ ที่วังน้ำเขียว เมื่อคืนก็อากาศเย็น เช้านี้ก็ยังเย็นอยู่นะครับ ถือว่าโอเคครับ พี่ดูหน่อย อ่ะ ตอนนี้มาเล่นน้ำนะครับ
มาเล่นน้ำครับผม เดี๋ยวจับไปที่ตรงสไลเดอร์สีแดง
ไป
แล้วหลังจากที่ตัดมดลูกไปเขาก็เขาก็นัดสามเดือนเดือนนะ
เอานี้ลงแป๊บนึง เอาไปช่วย
เป็นฉลาม
แค่นี้อ่ะ น้ำล้นเลย
บ๊ายบาย ทุกคนเราก็จะไปกินข้าวกันนะคะ
ครับ
ไป
เบรงฟัด
Breakfast ไม่ใช่ breakfast
ไหนไหนดูปากสิ เบรง
Breakfast
กวินไงกวิน ทานข้าวก่อนนะครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สวนผักออร์แกนิกนะคะ ของน้องกัง ก็จะเป็นปลูกผักออร์แกนิกค่ะ เป็นผักสลัดอะไรพวกเนี้ย แต่เขาทำแบบออร์แกนิกนะคะ ไม่มี ไม่ไม่ไม่ได้ใช้สาร ก็เดี๋ยวไปดูกันมีผักอะไรบ้างไปไปดูกัน ทางนู้นไปทางนู้นก่อนแล้วกัน ดูผักก่อน
มันไม่ใช่ผัก
ใส่ อ๋อก็มาทำห้องน้ำไปแล้ว อันนี้คือผักอะไร อันนี้คือผักอะไร เก๋อันนี้ผักอะไร
ผักเคลไง
ฮะ
ผักเคลอ่ะ
ผักแคลอ๋อ
ที่เอาไปอัดเม็ดน่ะ
ผักแคลอ๋อที่เอาไปอัดเม็ด
ไม่ใช่ผักลูกปังอะผักเคล
ไหนนะไหนไหนดูปาก
ผักเคล
อ๋อผักเคล
อ๋อ เห็นแล้วใช่ไหมคะดูปากดูปากเอ่อ น้องกวินแล้วใช่ไหมคะผักแคล
กวิน อ่าให้กวินพาทัวร์
กวินกวินปพาป้าไปว่ามีผักอะไรบ้าง
เอากระสุนกันแป๊บ
กระสุนก่อน
กระสุนก็หายไปไหนหมดแล้วเนี่ย
ก็ผักเมื่อสักครู่ผักแคลแล้วเขาก็ เก็บมาแล้วเขาก็จะมาตากแดดนะคะ เพื่อเอาไปปั่นทำอันนี้ค่ะอันนี้ก็จะมาตากแดดธรรมชาติ เพื่อที่จะให้มันแห้งแล้วก็เอาไปปั่น ปั่นเป็นผง เอามามาโรยกับอาหารทานได้
อันนี้ผักเคลผักเคล
ค่ะ อ่ะกวินพาไปเลยค่ะลูก
เคลอ่า นี่เจ้าของไร่นะครับ
อ่ะเอามาเข้ากล้องเด็กกวิน
นี่อันนี้กรอบแล้ว
อ่ากรอบแล้วแล้วเอาไปทำอะไรต่อครับ
ไม่ปั่นครับ
อ่าไปปั่น เอาไปปั่นเพื่อมาทำอะไรคะลูก
ไปต้องไปแต่ต้อง เอาอันนี้ไป ไอ
ไป
เออ
ไปทำอะไรอีกครับ
ไปทอดก่อนนะครับ
อืม
แล้วก็มาปั่นได้ครับ
อืมปั่นให้มันละเอียดใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็เอาไว้ข้างในตู้ข้างในอ่ะ
ตู้อบใช่ไหม
ไม่ใช่ครับตู้อบนั่น นั่นมัน อบอันเนี้ย คืออบ น่ะอบน่ะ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 ตอนนั้นน่ะ
เออ ครับผม
เออ
อ่ะไป
อันนี้แห้งยัง
แห้งยังอ่ะ อันนี้ยังมากยังเขียวอยู่เลยลูก
อันนี้ใกล้กรอบแล้ว
เออ
อันนี้กรอบไปแล้ว
เอออันนี้กรอบแล้วกรอบกรอบขนาดนี้เอาไปปั่นได้ยังลูก ปั่นได้ยังแบบเนี้ย
ถ้าป้ามาเขาจะเอาไปปั่นดีครับ
อ๋อก็ใช้ได้แล้วใช่ไหมอืม
ได้ครับไหนดูตัวไหนมีตัวไหนให้อีก
ไป มีตรงไหนอีกอ่ะกวินพาไปลูก ตรงนู้นล่ะไปผักสลัดล่ะลูก
ไหน
มีไหมตรงนู้นน่ะมันมีผักสลัดไหมที่ป้าเคยมามันมีผักอ่ะ
อืม
พาพาพาไปดูหน่อย
ผักสดที่ค่ะกวินพาไปลูก พาไปอันนู้นป่ะ
เดินมาก่อนเลย
อ่ะเดินนำอ่ะได้ได้ใครนำกวินนำหรือป้านำกวิน
อ่าอ่าเดี๋ยว
ป้านำ
นำก็ได้ลูกกวินนำก็ได้
อยู่หลังเลย
อ่ะ
จำไม่ได้
อ๋อ อ๋อ ตรงนู้นใช่ไหมมีไหมลูก ตรงนู้นมีผักอีกไหม อ่ะป่ะ
ไม่มีครับ ไม่มี มีแต่ผักเคลครับ ผักเคลที่ยังไม่ทำ
อ๋อ อ๋อ ตอน
ทำเป็นแบบเนี้ย
อ๋อ ตอนนี้ก็คือเขาปลูกปลูกแต่ผักแคล คือผักสลัดอะไรพวกนี้ก็ ยังไม่ได้ปลูก รอบที่แล้วมาปลูก ก็ได้เก็บไปกินอยู่ แต่รอบนี้ไม่ได้ปลูก ปลูกแต่ผักแคล เพราะว่าเขาจะเอามาตากแห้งแบบนี้แล้วก็ไปปั่นเป็นผงเพื่อ ทำเอ่อเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับ คนที่ไม่ทานผักอะค่ะ คนที่ทานผักยากก็จะไปปั่นเป็นผง แล้วโรยในอาหารเงี้ย ก็เสริมเป็นเสริมพวกผักสำหรับคนกินผักยาก เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีให้ดูเป็นผงแบบไหน โอเค อ่ะ ตาม ตามไกด์ตัวน้อยไปค่ะ เจ้าของเจ้าของสถานที่นะคะ เขาอธิบายได้ดีมากไป ครับ
อันนี้เป็นบ่อน้ำที่ปาชอบเปิดน้ำประจำ
อ๋อ อันนี้ก็คือบ่อน้ำที่เราขุดไว้ใช่ไหม
ใช่
ขุดไว้
ปาก็ชอบเปิดน้ำประจำ
ของขวานบ่อน้ำนู่น เออ ก็เปิดน้ำเพื่อที่จะมาใช้มาใช้รดน้ำต้นไม้ก็เดินท่อไว้
เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
เย็นใช่ไหมพี่เอ
เย็น โอ้โห นอนกอดกันเพลินแล้ว
เต็นท์แบบสองคนนะ
<laughs> เป็นคนเดียวนอนคนเดียวพอ
ไม่แบบหันหน้าเข้าหาคุยกันอะ หลับคาเต็นท์กันไปเลย
โอ้เย็น
กวินพูดต่อว่าอันนี้คือคือที่เราบดมาแล้วจากที่เราที่เราตากตากตากแห้งมาเมื่อเช้าที่กวินพูดอะลูก ทำจากเสร็จขั้นตอนการตากแห้งแล้วเราเอามาป่นจะได้เป็นแบบนี้ใช่ไหม นี่กำลังออกกล้องอยู่ลูก
เงือบลงไป
แค่ดูก็พอแค่นี้แหละ
โอเคโอเค ได้ได้ไม่คึกแล้วอะตอนตอนเมื่อเช้านี้คึกอยู่
นี่เดี๋ยวไม่ต้องไปนอนเลยนะบ้านต้นไม้ยังไม่อนุญาตเลยเนี่ยถ้าไม่พูดโฆษณา
อันนี้คือห้าสิบกรัมมันก็ได้แค่นี้ครับ
อืม อันนี้คือห้าสิบกรัมแล้วถ้าขายอย่างนี้ขายยังไง ก็คือห้าสิบกรัม ต่อขวด
ถ้าขายเหรอ ก็ จะ มาสองร้อยครับ ค่าส่งก็ประมาณ
แล้วก็แปดห้าวัน
ห้าสิบบาท
กินอย่างนี้มันก็ขายได้นะ
อืม
ถ้าพวกที่